ไงแกล้งโดนดึงเป็นแผนที่ดีนะ <laughs> เป็นแผนที่ดีนะ <laughs> แกล้งโดนดึง very good ตามดิ
อื
รอเฮียอะไรล่ะ
ม
รอเฮียอะไรล่ะหนุ่ม
สอนให้ด้วยกูเอ็กซอแถมให้ด้วยกูเอ็กซอแถมให้ด้วย
รอเฮียอะไรล่ะหนุ่ม <laughs> ซ้ำดิ <laughs> แกล้งโดนดึงอีกแล้วอะ <laughs> แฟต ไว้ข้างหลัง อ้าว โอเค บายเฮ้ยอาเซีย มา
นี่ใช่มาจากไหนเนี่ย
เปิดตีตัวอย่าง
ปั๊บปั๊บปั๊บ โอนไปแล้ว
โอเค จริงด้วย
แค่ตอนนี้มันกูคมมากเลยเฮีย
เปิด สวยสวยสวยเปิดวิ่งมา วิ่งไล่เส้นวิ่งไล่เส้น เอาวะ ต่อได้นะ โอเค <laughs> สวยครับ
เดี๋ยวอาจจะมากกว่านั้น
ได้
เอามาตอนไหนวะ
มาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย เดินให้ดึงเลยไอ้เหี้ยมา กูเดินให้ดึงเลยไอ้เหี้ยมา มาเลย <laughs> มาเลยไอ้เหี้ยกูเดินให้มึงดึงเลยสัสใจตัวเอง
เนี่ย เกมแม่ง
<laughs> เข้าเลยปะล่ะเลือดมันร้อนเลยสัสเลือดมันร้อน เปิดตีเลยตีเลยมันทิ้งละ เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยวะ
ชิบหายประมาท
แรงไป กาดาเมจพลาด
ได้แล้ว โอเค ทำอะไร โอเคดึงเลยดึงเลยเพื่อนเต็มที่ครับ แต่ไก่ไม่มีอัน ดันกลางโอ้โหไอ้เหี้ยเพลินไอ้สัส <coughs> ไป อู้อู้ เกือบ
มีคนชักดาบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห หายไปเลย
เดี๋ยวเกมจะห้าวตอนไหน
เฮ้ย เอาได้นะเฟิร์สอยู่คนเดียวเรียบร้อยไอ้สัส วาย
โอ้โหยัดทุกอย่างโอ้โหเกม
ยัดหมดไอ้สัส เกียวโฟ
ไอ้รถถังไอ้รถถังของจริง ไหนหาย
เชี่ยอย่างแรง
ไปรถถัง
ก็อดโหมด
ลงนี่ใส่ไปทำไม หยอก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 
เชี่ยต้อนจริง
ไปเลยครับพี่
ไอ้สัส โอ้โหคลีนคลีนเฮี้ยเฮี้ย ไอ้สัส
บอกว่าแต่
โอ้โหอย่างคลีนไอ้เหี้ยจัง เราทำสำเร็จว่ะเฟิร์ส ไอ้เฟิร์สเดี๋ยวมึงไม่ได้เอสหรอ ไอ้อะอย่าบอก